สวัสดีครับผม อ่า สวัสดี ทุกท่านครับ โดยชยพลช้างน้อยเมืองอุทัยครับ ตะกี้เราดูพี่ดูพ่อใหญ่ทองคูณเสร็จแล้วครับ เราดูแม่ ใหญ่พังสายยุดบัง นะครับ ผ่าตัดนิ้ว นะครับ ผ่าตัดนิ้วในกระเพาะปัสสาวะน่าจะประมาณนี้ครับ อืม แล้วก็ เมื่อคืนผมเอาชยพลมาไว้ข้างๆครับ จะได้มีเพื่อนนะครับ นี่ครับพ่อคุณครับ พ่อคุณพ่อทุนกะโหลกอยู่นี่ครับ นี่ครับผม ยืนตัวน้อยอยู่นี่ครับ เพราะว่าเขามีแต่ใหญ่ๆครับ เรารักกล้วยพี่ๆเขาให้กินครับ พี่ๆเขา ไปควานทางสายหยุดกับทองคุณเขาไปตัดกันมาครับวันผมไม่ได้ไปช่วยเขาเลยครับ ผมคิดว่าผมได้กลับบ้าน ผมก็เลยรอหมอครับ น้องเขาก็ไป ตัดไปเข็นกันผมก็คิดว่าผมได้กลับบ้าน รอหมอมาเป้าครับ หมออยู่เจ็ดวันนะครับ สบายใจเลยครับทีนี้ ให้อยู่มีเพื่อนเจ็ดวันครับแห่พลไม่เหงาครับ พี่พี เอฟ ซี ที่เคยบอกว่า หาเพื่อนให้หน่อยจะได้ไม่เหงาครับตอนนี้มีแล้วครับสองเชือก เราเช็คขี้ไม่ได้มากเลยครับเช้าเนี่ยเพราะว่า แกขี้ แล้วก็น่าจะกวาดลงเนี่ยครับย่ำกวาดลงคลองหมดครับ เหลือ ให้เห็นอยู่ชุดนี้ครับ เพราะที่เห็นนี่ก็แต่ถือว่าโอเคครับชุดเนี้ย ถือว่าขี้สวยครับ ใหญ่ แต่ก็จะใหญ่ๆหน่อยครับ แตกหมดมัน มีเพื่อนกินก็กินดีครับ กินไม่พักเหมือนกันครับวันวัน ขอกล้วยหน่อยครับ อาการโดยรวมดีขึ้นเลยครับ หญ้าเยอะครับ อาหารเยอะ น้ำดีครับที่นี่ ที่มีเพื่อน มีหมอ นะครับ แล้วเรารอดูอาการนะครับ ยาหมอให้ยา นะครับ ผมคิดว่าบางทีถ้าแข็งแรงดีก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ เพราะว่าเรียกพลังมาได้เยอะครับ ดูสังเกตจากอาการนี่ เรียกพลังกลับมาได้เยอะแล้วครับ ครับโดยรวมสุขภาพดีครับ ร่าเริงแจ่มใสครับ ชยพล ไม่ต้องห่วงครับผม น่าจะอยู่โรงพยาบาลอย่างน้อยก็อีกคืนสองคืน แต่ตามกำหนดหมอให้อยู่เจ็ดวันครับ แต่ผมก็ประเมินนะครับ เช็คดูอาการอีกคืนสองคืนนั้นรู้เรื่องครับ เพราะว่า เขาไม่น่าจะเป็นอะไรมาก เดี๋ยวสักพักก็จะเอาไปฝั่งนู้นครับ เป็นแปลงปล่อย นะครับ ยังไงก็ กราบขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมแล้วก็ เม้นมาให้กำลังใจกันครับผมครับชยพลช้างน้อยเมืองไทยครับ สวัสดีครับ